มีชาวอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครอบครัวหนึ่งเขาพาหลานชายเป็นเยาวชนอายุ 16 ปีนะคะไปร้องเรียนกับตำรวจเรื่องคดีความไม่คืบหน้าค่ะ
ใช่ครับคือเนื่องจากว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยครับบอกว่าไปร้องเรียนมาแล้วฮะเนื่องจากว่ามีการไล่รุมทำร้ายกันแล้วก็ใช้มีดนะฮะคุณผู้ชมฮะ ใช้มีดเนี่ยฟันรถจักรยานยนต์แล้วก็นำไปโยนทิ้งน้ำนะครับเหตุเกิดเนี่ยคือเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2563 แต่ว่าจนถึงปัจจุบันนะครับคดีก็ยังไม่คืบเลยครับ ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนนะครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเวลา 23 นาฬิกา วันที่ 19 มิถุนายน 2563 นะครับขณะที่เกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นกว่า 10 คน ไล่ลุมทำร้ายนายกิติชัยศิวาดำรงอายุ 16 ปีครับ และก็นายธนากรชัยโยนอายุ 16 ปี ขณะได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Super Cub หมายเลขทะเบียนกไก่ลจุฬา364 เชียงใหม่ มาตามถนน โชตนาตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นกว่า 10 คนนะครับใช้รถยนต์เก๋งรถยนต์กระบะแล้วก็รถจักรยานยนต์ 7 คันไล่รุมทำร้าย ทำให้นายกิติชัยแล้วก็นายธนากรเนี่ยต้องทิ้งรถจักรยานยนต์แล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอดจนได้รับบาดเจ็บ จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นได้ใช้มีดดาบที่พกติดตัวมาครับฟันทำลายรถจักรยานยนต์จนได้รับความเสียหายแล้วก็ถอดเอาชุดรางน้ำมัน แล้วก็ท่อไอเสียรถออกไป จากนั้นนะครับกลุ่มวัยรุ่นได้นำรถจักรยานยนต์โยนทิ้งในคลองชลประทานแล้วก็พากันหลบหนีนะครับ ต่อมาญาตินะครับทราบเรื่องแล้วก็ได้นำตัวนายกิติชัยที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณร่างกายและกระดูกนิ้วเท้าแตกเข้ารักษาที่โรงพยาบาล พร้อมกับเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ริมเพื่อติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ ญาติผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าจนถึงขณะนี้ ผ่านมาแล้วกว่า 6 เดือนครับ คดียังไม่มีความคืบหน้าเลย ทั้งที่มีพยานแล้วก็หลักฐานจากกล้องวงจรปิด แล้วก็ทราบตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดด้วย แล้วก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับจึงเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงต้องเดินทางมาเข้าร้องเรียนต่อผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ครับ
คงที่ขี่มานะคะ มีคนกำมีดกำเล็กอันอย่างอยู่ในรถรู้จักทุกคนเลยนะคะ รู้จักทุกคนบอกว่าทะเบียนรถอันอย่างรู้จักหมดรถเก๋งกี่คันกับซีอย่างทะเบียนรถอย่างรู้จักหมดเจ้า แต่เพิ่งก็ว่าดำเนินการอย่างสักอย่างเลยนะคะ เจ้า
เป็นอ้างไว้ได้บ้าง
ก็เลย ก็ปรากฏว่าเดี๋ยวจะนัดมาก็มาเห็นอย่างสักอย่างเลยนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 มอบหมายให้พันตำรวจเอกธวัชชัย พงศ์วิวัฒน์ชัย รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ประจำสำนักงานตำรวจภูธรภาค 5 รับเรื่องค่ะ แล้วก็ประสานไปยังตำรวจในท้องที่ ก็คือตำรวจภูธรแม่ริมเร่งรัดดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุให้แล้วเสร็จภายใน 15 วันค่ะ